สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้าอีกแล้ว 5:40ครับตอนนี้ ฐานอะไรอะไรต้องการอยู่ครับมือมีนัดครับ มันมีจานใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศหาจุดเดิม ไปครับผม ยอดบรรยากาศ 5:40ตอน หายต้องการกันอะไรอยู่ครับ เมื่อดาวยังมีอยู่ครับคุณครับ มึงครับรุ่นครับมือว่าเขาจะมันมั้งมือนี้ ไปครับผม ครับมาหอดหมายแล้ว ครับนาแลสวัสดีครับ มาครับตัวไหนมือนี่
หลานคือเก่า
โอ้หลานสายมันไหนกัน
ครับ
วันนี้อาจารย์
หน้าเนี้ยครับมื้อนี้ต้องจัด3แต้ม
จัดไป <laughs> ผมมาก็มีโยกคือเขาครับมือนี้อาจารย์ใหญ่มานำ นั่น เตยแล้ว หมายมือเข้ามาเมื่อละครับนี่มีนกคู่อ่างอยู่พูนลงไปข้างหลัง มีมาจัดคู่อ่างโดยเฉพาะเลยมือนี้ <laughs> เพื่อล่ะ จวดครับนกตัว ภาพบรรยากาศ
ใช่หมวกกันน็อกเอาไว้นี่
ครับ หาครับหาหวังใส่กันครับผม แบตกันบ่หลายเลยมือนี้ ไปครับผมหาหวังใส่กันครับ ดักแหลกใส่แล้วครับ นะครับ กี่นกมาขันที่ต้นนี้นะครับก่อนผมมาใส่จับอยู่งานนะครับ บินออกจากภูมิเหมือนว่าเป็นนกห้างอะไรบุเสียงกลางๆครับคารมดีๆ นี่ครับ ลอยมาใส่ไปครับ ผมมากกับบินไปพูนแล้วครับ กะว่าไม่เฮี้ยงต้นนี้ล่วงครับ ล้อลุ่นครับ เนี่ย อาจจะไปถ่ายเบิ้งปานใดเนาะมือนี้ แบตโทรศัพท์สิเบิดครับลืมชาร์จครับ ลุ้นๆครับใส่มีโยกแล้วครับ ปล่อยออกจากกล้องผล ท่านในคันอยู่ ที่ขยับมาบ่ รุ่น ครับใหญ่ไหมครับนั่นแหละชวนใหญ่ไหมแล้ว ก็จะเอามาไถให้ทางหุ่นพอดี ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหม มีดไปทางไหนวะ อยากเก็บขึ้นนะครับ เหลียวกับมาครับ กำลังดึงดีๆแล้วมา เงียบเลยครับนกตัว ครับใหญ่ไหมครับ ถึงหัวแล้ว ตัวนั้นครับเบิ้งที่ลงครับ นกเสียงกลาง นี่ครับอยู่เทิงนี้ครับนี่ ถึงหัวนกต่อเลย ขยับแบบนี้มีโอกาสครับ บ่เห็นนก ลงวะ วันใส่ไปห้องมันนะ มีแต่เสียงเขาแล้วครับ นกป่าเสียงกลางครับ ก็ไปเฮียงครับ เบิ่งมีโยกที่ได้บ่ ขยับปานนี้บ่อยู่นะ เฮ้ย ว่าอายุนกตัวคือเศร้าขัน หมามาครับ สองตัวไม่อยู่ตัวนี้แม่ไม่ยอมลง มาสิปิดเกมเร็วเด้อ หัวขยับมาต้นนี้ ขยับมาแต่ปุ่นมาต้นนี้ มานี่ ขยับกลับขึ้นไปบ่ลงคือเก่า มีโชคหลักสองครับ หมามาครับ ว่าอยู่คือเศร้าขัน อันตรายครับนี่ กำลังเรียนไปดีเลยซ้ำนี่ นั่งอยู่ในป่าไว้นะครับ มาอยู่โจกคือเศร้าขันนกป่า ไม่เงี้ยงอยู่นี่ครับ เงี้ยงได้อยู่สายถนนนี่ครับ ไปครับง่ายครับเป็นหาอะไรครับไปไม้อื่นครับ ต้นนี้ไหม มาแล้วครับมาแล้วนี่ไหม ฮะน่ะบักดิ้วต้นอยู่นี่ไหม นกต่อเหี้ยข้ามเดียวเจอแล้วนะพูน่ะ มาง่อยตึงหัวนกต่อวันที่ล่วงกับว่าล่วงจะเกียอยู่นี่
โอ้ดวงเลย
หมามาจนที่เลียนจนที่หอดนกหรือไหมอยู่ซ้ำนี่ซ้ำอ้อยนะ <laughs> หมาหน่อยสองตัวเลยไปเก็บมา หยาบเป็นหยาบ
หยาบเด้อ
มันคือหยาบแต่ว่ามันนี่ไหม นี่ไหม
พูดถึงมือมัน
เมื่อนายว่าการนั่นมันขาดอยู่ตรงไหน
วนขายอยู่ฟัง
นั่นแหละแกก็ไปใส่อยู่นั่นนี่ อยู่ห่ม
ตอบแล้วคุณ
นั่นไหมอยู่ห่มนั่นไหมใกล้ๆหนทางนั่นไหมนั่นเดี๋ยวเห็นต้นนั่นอยู่
ได้ไหมพ่อหัน
เมียนบักเลี้ยวต้นเสียงกลาง
เสียงออกยังไงเลย
เสียงกลางนะ
บ่เป็นตัวเดียวกันบ่
มันบ่ลงเกียร์ตีอะไรวนแล้ววนอีกอยู่บ่ยอมลง
เสียงดีบ่
เสียงดี มาเสียงอยู่ทั้งหัวนกต้นน่ะ เดี๋ยวเปิดคลิปไปเบิ่งไอ้ตั้งกล้องอยู่
มันมาบ่ปากเด้
ว้าเหมือน
มาแบบบ่
เนี่ยบักดีกะไปเฮี้ยงอยู่นั่นแต่ไม่ยอมลง
เออตีอะไรดีดี
แม่นตัวตีตะมันตีตะไลลงมาแล้วขุนเนี่ยขืนมาแล้วขุนเนี่ย ตีมาอ้อมอยู่ต้นนี่ละวนวานที่ล่วงกับว่าล่วง
ไอ้กกตาดพูนเฮียงโอ้กกสิ นางในห้องสาพูนมาจากทางผู้ก็ไผ่
บ่ อันนี้มันมาแต่ทางพี่มามันนกล่อสายทางนี่เหนียวคักว่ะ มาแต่3 นาทีแรกคุณเนาะแกวันที่ล่วง
บ่ถึงมือมันบ่
ใหญ่ไหมตัว ใหญ่ไปทางไหนน่ะ
มันเหลือทั้งเก่าลงไปทั้งเหลือ
คืออยู่ ทางหน้าว่าพุ่นละ ซึ่งเขาจะมาหา
ได้แน่ๆวันนี้ไหม
มัน
ยาหยาบ
สามว่าจัดพุละ2ละ3โมเมนต์ตัวนี้พุละ2ละ3อยู่2ละ3 กิโล ได้ยักหลักแล้ว
สองแล้ว
สองแล้ว
สองคือกันกันว่าเงิน เตรียมตัวใหญ่ไหมครับ ครับหอดไม้ ครับนกตัวนึงขันนี่ครับนี่ใกล้ๆนี่ นี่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  นี่นี่หน้าขันอยู่ใกล้ๆนี่ นั่นตัวนึงมา ไปครับ ตัวนี้ละได้แล้วตัวนี้นำมันตัวนี้แล้วนะ เอา ไปครับหมันครับหลังนี่ ครับใส่อุกโจกแล้ว นกปลาตัวมาจอดรถมันขันอยู่รอทางครับ เบิ้งมันจะมาหานกต่อ ตัวนึงก็ลงดีๆเสียงหน่อยทางครับ ใส่รองทางเลยครับ เบิ้งครับที่เขาบอก เสียงเหียกอยู่ครับใกล้ๆกัน โอ้มันเห็นผมมันนี่ เห็นผม ใส่แล้วมันนี่เขาเนาะ หลุนๆครับ มาครับมา ทิ้งหน่อยครับ ของกุ๊กเต็มเสียงหน่อยขันยวนครับ ผมมีช่องอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวยางออกโจกไปเบิ่ง อีกเครื่องนึงแบตเบิดแล้วครับ ไม่ไปตั้งกล้องให้เบิ่งแล้วครับบัดนี้ อู้หลังเมื่อกี้มันได้ครับ กับเหนียวครับนกมีริวตันขันอยู่ตัวหนึ่ง บ้าริวตันขันอยู่ป้ายตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้สองกูครับ ไปครับ ไป เบิ้งที่มองนี่ดู มีช่องนี่ หาเทียมหลวง หลักนี้ที่ไปตั้งกล้องให้เบิ้งครับ หลักที่สี่ครับ มีบุกริวตันมาขันอยู่ตัวหนึ่งกับสองกุก สองกุกเต็มเลยนี่เสียงหน่อย เมื่อกี้ผมใส่อยู่กันแท้นะครับต้นไม้ มันมาเฮี้ยงอยู่แถวนั้นบ่ได้ยอมลงครับ เบิ้งขันอยู่แถวนี้เบิ้งหาเทียมลง ไปครับลุ้นๆครับ นะครับนาเหลียมาแล้ว ใส่ได้ข้าวหนึ่ง ขันไปสามสี่สาว นกว่า นกสีนกตัวมันแต่ขยับหนีไปไกลก็เก่าสองกุก เอ้ย เงียบ ใส่ถิ่มไว้นี่วะยาง ยางไปนั่งอยู่กันไหนวะ รุ่น ไหนน่ะ น่ะ ฮะ ไง เนี่ยหมึกสองกุก มาแล้วได้วะ นั่น นั่น มันเฟียอยู่รอนี้ว่าใส่นกตัวมันบ่สนใจนก
ผมไปใช้นั่นนี่
มันบ่สนใจนกตัวไก่ใส่อยู่นั่น
บ่สนใจเลย
บ่ตอมบ่หยัง มาแย่งอยู่กับบ่ลง หยาบวะแถวนี้ไหม
บ่ถูกบ่หยังนกตัวเลย
ไม่ เป็นไดล่ะผู้ละสองละสามอ่ะ ผู้ละสองละสามโลแล้วครับมือนี้สบายใจยางเลยว่าแม่นหยัง
นี่ก็ยังอยู่ของเก่าอยู่
เนี่ยอยู่แต่ต้นเก่านกพวกเนี่ยเขาใส่ไว้ว่าจักว่ะ
นี่เรามาเก็บหรอก
เฮ้ย แม่นอยู่ดิ ใส่เลยนี่คนเฮาเอาไป เนี่ยขันได้อยู่ต้นเก่าเนี่ย แล้วมีบักเถียงหน่อยตัวนึงมาเฮี้ยงอยู่นี่ต้นดูใกล้ๆนกต้อเนี่ยกับบ่ลง สุดยอดความเหนียว
เห็นหน่อยอยู่นี่นี่ต่ออยู่นี่ดิ
ไม่ง่ายมองครับ ครับ
วัยรุ่นบ่มักหมอลำเนี่ย แต่มือนี้ให้
ต่อเราก็มากินไอติมกันเลยตัว
โอ้กระเทยตะเกาเต็มวัดชุดมือนี้ก็บ่เห็น ขนาดมีหมอลำยังบ่มีแหม หมอลำบ่ดัง
มันฮ้อนมันฮ้อน
ก็บ่ขายของ
ครับผม ครับ ฮอดหม่องที่3ตอนนี้11 โมงกว่าแล้วครับ นั่นแหละก็ไอ้นุ่งกันใส่เบิดมือครับมื้อนี้ อันเดินตัวหนึ่ง เสียวเบิดมือว่าท่านว่า ผมมีเวลาหอดเที่ยงครับ โอ้หมองทีเนาะนี่ไหมกันแท้นี่ไหม ไปครับ ตีนโคก โหมันที่ขันวะนกตัว เนี่ยใส่ตัวมันขันอยู่เนี่ยใส่แล้วนี่เพียงปักหนทางรถเพียงวะ โหมหนทางนี่ไหม ครับใส่แล้วครับ หลักที่หามีอยู่ เสียงนกป้ากันไกลๆครับ กุกเดียวเบิ้งเดียวออกมาบ่ มีตัวหนึ่งตีจะได้อยู่ กี่ ตอนยางมา มีไม่ได้เครื่องชั่วโมงครับ ลุ้นๆครับเดี๋ยวนกมาถ่ายเบิ้งครับ ส่วนหนึ่งกำลังขันหน้าครับ โอ้มาแล้วครับ ชมคลิปยาวๆไปเลยครับ โอ้ ถ่ายเบิ้งยาวๆเลยครับหลักนี่ โอ้ มากันแล้ว ตีตะไลแล้วตีตะไลแล้ว เสียงตีตะไลแล้วครับ มาแล้ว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  ตัวหนึ่งมากันอยู่ข้างหลังครับ โฉกดึงแล้วครับ ใส่ไว้ในพ่อ3 นาทีอยู่ครับนี่ ใส่อะไรย่างออกมาเดี๋ยวก็ถ่ายครับ เอามาแล้วครับมาเฮี้ยงแล้วมาเฮี้ยงแล้ว มาเฮี้ยงตัวนั้นแล้วครับโยงหลัง เบิ่งสิมันบ่มื้อนี้ ได้แค่เสียว3 3 2หลัก ครับ จุ่มมันยาวๆครับหลักนี่ ตัวหนึ่งคันอยู่ข้างหลังครับ เฮี้ยงอยู่ต้นข้างหลังครับเบิ่งที่เขามาบอก เงียบตัวหนึ่งเงียบอยู่ข้างหลังในโขกครับ เตียงหน่อยเหียกอยู่ข้างหลังครับ ดึงเอาหำ ขยับออก โอ้มาแล้วตัวนั้น ไม่เหียกแล้วครับอยู่ทางโคกฟังโคก นกอยู่ในโคก ตีอะไรอีกแล้ว ขันโยนใส่นกต่อยแล้ว มาเหี้ยง 3-4 ตัวครับตอนนี้ ตอมเร็วครับ4 นาทีเองครับ ทีนี้เราเลยขยับเข้ามาหาบ่ ขันโยนใส่นกต่อใส่ทางคุณ อยู่ต้นใหญ่ๆข้างหลังครับ แสดงว่ามันบ่มีหม่องใส่ครับมาสวย ขยับจากตัวบ่ กันโยนเลยนกต่อเลยครับ EP นี้ผมสิเฮ็ดเป็น EP ที่ 2 เด้อครับ มันสิยาวเกินไป มื้อสิบ่หมานเป็นทีละ หันอยู่ใกล้ๆก็บ่ยอมบินมาลงจักตัว ดีแต่ไล่ๆกันอยู่แถวนี้ครับ เนี่ย เอาข้างหลัง ตัวหนึ่งก็มาจับกองนี่แหละ ห่วงเขาเหลือง มายามเช้าที่พอดีครับ หัว ไล่กันแต่อยู่ในโคก เอาครับ คลิปนี้ แห้วครับ เต็มถุงเลยครับ พุ้น เสียงนกน่ะเหลียวคู่กากาอยู่ครับ สิได้ขอตัวกลับก่อนเพิ่นนะครับ หมดเวลาแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่นี่ครับ นกหลายครับ ตอมเร็วอยู่ครับ ใส่ตรงต้นนี้แทนที่สิมาจับนี่ ว่าจับที่ต้นนี้ไง ตีตะไลครับ ไปกับมาวานดิ ล่วงก็บ่ล่วงจักตัวครับ สี่ห้าตัวครับ ผมมาเฮี้ยงเอา เป็นตะล่วงเฮี้ยงนี่ มันมาสวยแล้วเนาะครับ ผมครับ คลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ